เมื่อพูดถึงจังหวัดน่านนะครับ จังหวัดน่านเนี่ยสิ่งที่คนมาที่น่านที่จะมองหาก็คือน่านเป็นเมืองในภูเขา ซึ่งน่านการกระจายตัวของน่านน่ะจะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่น่านเหนือถึงน่านใต้เนี่ยเป็นมีทั้งภูเขามีทั้งวัด แล้วก็ธรรมชาติสวยๆแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิด Boklua View ก็คือ อยากกลับมามาบ้านเกิดของตัวเองกลับมาพัฒนา อยากจะทำงานอยู่ที่บ้าน ก็เลย มีความคิดว่าอยากจะทำรีสอร์ทเล็กๆที่อยู่บนภูเขาเนี่ย เพื่อจะชวนคนมาเที่ยวที่นี่ แล้วก็เราจะได้ปรุงอาหารที่เป็นอาหารพื้นถิ่นแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะกระจายรายได้ไปในชุมชนก็อยากให้คนมาสัมผัสธรรมชาติที่อยู่บนบนต้นน้ำที่ที่บ่อเกลือเนี่ยเพราะมันมีความสวยงาม แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะรักษาป่าต้นน้ำของจังหวัดน่านนะให้คงอยู่ก็เลยเกิด Boklua View ขึ้นมา ตอนนี้ก็ผ่านไป ปีปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านไป สิบเจ็ด ปีละ Boklua View จะเป็นโอเอซิสก้อนเล็กๆที่อยู่ในในอุทยานแห่งชาติตรงนี้นะครับฉะนั้นบ้านบ้านของ Boklua View บ้านพักบังกะโลของเราเนี่ย ก็จะเซตตัวไว้ที่ดูวิวที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันจะมีบ้านที่มองวิวไปของลำน้ำมางและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลำธาร ซึ่งไหลผ่านตัวบ้านและอีกตัวนั่นก็คือจะทอดตัวอยู่หน้านาขั้นบันไดที่มันเป็น step ลงไปฉะนั้นห้องของเราเนี่ยจะมีประมาณ สามสี่ รูปแบบ ให้เลือกสรร มีทั้งอ่างแช่แล้วก็ตัวที่ดูภูมิหรือว่าจะเป็นสไตล์โรฟอลของเรานะครับ ออกแบบหรือว่า เจียระไนด้วยด้วยตัวเองฉะนั้นห้องจะไม่ซ้ำแบบกันแล้วก็ จะมีรูปแบบห้องที่เดียวที่เดียวที่มีความแตกต่างแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราจะทำเรื่องของการเก็บรักษาภูมิปัญญาแล้วก็ช่างพื้นถิ่นแล้วก็วัสดุที่มาจากท้องถิ่นฉะนั้นก็จะมีที่นี่ที่เดียวที่เกี่ยวกับ ส่วนมากจะเน้นเรื่องของไม้ไผ่ซึ่งไม้เป็นไม้กึ่งล้มลุกนะครับแล้วของเราเนี่ย ก็จะได้เอาคนงานที่เป็นชาวบ้านกลับเข้ามาเป็นงาน service ก็จะเป็นรายได้กระจายเข้าไปในชุมชนทุกๆปีครับที่นี่จะเป็นนาเก่าเขาเรียกว่านาขั้นบันได ของของเจ้าของเดิมที่เขาทำอยู่ ฉะนั้นเพื่อระลึกถึงอดีตที่ผ่านมา ที่นี่ใช้ใช้ไฟนะครับในการไถนาฉะนั้น landscape ที่นี่ก็คือยังรักษาแปลงนาดั้งเดิมไว้แล้วเราก็ผูกตัวบ้านเนี่ยล้อมๆแล้วสิ่งสิ่งที่เราจะคงไว้ก็คือ พืชที่เป็นพืชพื้นถิ่น ฤดูกาลของที่นี่เปลี่ยนแปลงไปยังไงสวนที่อาจจะไม่ ไม่เป็นสวนแฟนซีเหมือนที่อื่นนะครับแต่ว่าจะเห็นเรื่องของฤดูกาลของเราหน้าฝนมีความสวยงามยังไงหน้าหนาวหน้าร้อนยังไงแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือคุณพ่อเป็นชาวนาฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะรักษาเขาไว้ก็คือที่ดินแปลงนี้หลังจากที่ซื้อมาไม่เคยขุดหรือตัดดินเลยที่ยังรักษาสภาพเดิมแต่วันนี้เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากทุ่งข้าวให้มาเป็น ลานเล่นของเด็กๆแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามามองตรงศาลาที่เป็นตัวกลางตัวนี้ฉะนั้นจะสังเกตว่าตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ล้อมรอบแปลงนาดั้งเดิมก็คงจะต้องรักษาแปลงนาตัวนี้เอาไว้อยู่ในความทรงจำของของเราครับผม อยู่บนดอยอย่างนี้แล้วอาหารที่มาที่ไปเนี่ย ที่ไปที่มาของอาหารเป็นยังไงด้วยความตั้งใจมากว่า ปกติตัวเองเป็นเชฟอยู่ที่โนโวเทลอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ เป็นเป็นเชฟอาหารฝรั่งด้วยแต่พอกลับมาที่บ่อเกลือก็เลยต้องประยุกต์อาหาร พื้นถิ่นผสมผสานกันไปอาหารที่ได้ก็คือจะเป็นกลิ่นอายเป็นวัตถุดิบที่ได้มาจากพื้นที่แต่ว่าถูกรังสรรค์คัดสรร แล้วก็ออกแบบอาหารเพื่อให้ได้ตอบโจทย์ทั้งทั้งคนไทยคนฝรั่งหรือคนต่างชาติเนี่ยครับ มาที่นี่แล้วจะได้กลิ่นอายของความเป็น อ่าบ้านๆแต่ก็ไม่เลยที่จะคิดถึงเรื่องของคุณภาพแล้วก็เมนูสร้างสรรค์อาหารอาหารทุกตัวถูกรังสรรค์สร้างสรรค์มาจาก อ่า ชาวบ้านฉะนั้นเราจะได้กลิ่นอายของอาหารที่มาจากชาวบ้าน แล้วจะถูกมาวางบนโต๊ะบ่อเกลือวิวทุกตัวเนี่ยจะนึกถึงว่าชาวบ้านได้อะไรจากอาหารเมนูนี้แล้วอาหารเมนูตัวเนี้ยใครใครมาแล้วจะต้องเป็นเมนูที่ต้องจดจำกลับไปครับ ถ้าย้อน กลับไปสักที่สิบปีที่แล้วจะสังเกตว่าอำเภอบ่อเกลือเป็นอำเภอที่ ไม่มีผู้คนไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วคนที่บ่อเกลือเนี่ยส่วนมากพอเรียนจบแล้วถ้าคนมี มีตังเนี่ยก็จะได้กลับ ไปเรียนในมหาลัยถ้าใครไม่มีก็จะยังทำงานเป็นชาวไร่ชาวสวนอยู่บ้าน นั่นคือยี่สิบปีที่แล้ว ความ ความมุ่งมั่นที่สุดของผมก็คือผมอยากจะกลับมาพัฒนาตรงนี้ แต่สิ่งที่ผมพอจะทำได้ก็คือทำเรื่องของการท่องเที่ยวเราอยากให้สินค้า ของการจำหน่ายที่นี่คือเป็นสินค้าด้านการท่องเที่ยว เพื่อให้ทุกคนนี่เนี่ยไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นหรือย้ายงาน แต่ตอนนี้จะเห็นว่า มีมีบัณฑิตคืนถิ่นหรือมีคนรักบ้านเกิดนี่กลับเข้ามาที่อำเภอบ่อเกลือกลับมาบ้านตัวเอง แล้วมามีอาชีพ ทำโฮมสเตย์ทำร้านค้าร้านขายต่างๆ ก็มีอาชีพเกิดขึ้นก็คืออยากให้ทุกคนกลับมาแล้วก็กลับมาดูแลบ้านตัวเอง กลับมาดูแลป่าเขาที่นี่ กลับมาดูแลพ่อแม่ที่นี่ แล้วชักชวนใครต่อใครเข้ามาเที่ยวที่นี่แล้วก็กลายเป็นเจ้าบ้านที่ที่กลับมาอยู่บ้านอย่างภาคภูมิใจนี่คือจุดมุ่งหมายเป้าหมายสูงสุดของ bokluaview ก็คืออยากจะให้ที่นี่ เป็นที่หวงแหนเป็นที่รัก แล้วก็ทุกคนจะได้มีความภูมิใจว่ามีชาวบ่อเกลือนะมีชาวน่านนะ ได้มีโอกาสกลับมาดูแลบ้านตัวเองแล้วก็มารับนักท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ